ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียได้ถูกใช้เป็นพื้นที่ในการแสดงออกถึงความมีตัวตนของแต่ละบุคคลอย่างไม่มีข้อจำกัด ทั้งการโพสต์เรื่องราวในชีวิตประจำวัน การเช็คอิน และการแสดงความคิดเห็นในแง่มุมต่างๆ และคงปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าข่าวบางอย่างที่ได้รับความสนใจในโลกโซเชียล มักจะมีการแสดงความคิดเห็นต่อว่าอย่างรุนแรงปรากฏอยู่มากมาย บางครั้งเราเองก็เผลอทำไปโดยไม่รู้ตัวเช่นกัน วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการรับมือคำวิจารณ์ในโลกโซเชียลกัน กรณีที่หนึ่ง กรณีที่เราไปคอมเมนต์หรือวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น เราควรสะท้อนมุมมองของผู้ถูกวิจารณ์ว่าเขารู้สึกอย่างไร เราใช้คำรุนแรงหรือไม่เหมาะสมเกินไปหรือเปล่า เราควรจะต้องรีบลบคอมเมนต์ดังกล่าว แล้วก็ไม่ควรจะทำอีกในครั้งต่อๆไป เช่น ตัวอย่างในกรณีที่มีคนถูกกระทำทารุณกรรม แล้วตกเป็นข่าว ก็จะมีคนโพสต์ในโซเชียลทำนองว่าคนที่ทำเป็นคนไม่ดี เป็นคนชั่ว ไม่ควรให้โอกาสในสังคมอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอถึงเวลาที่พิสูจน์ความจริงได้ พบว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเรื่องเข้าใจผิด แล้วคำคอมเมนต์คำวิจารณ์ที่ไปต่อว่า คนที่เขาคิดว่าเป็นผู้กระทำมันฝังอยู่ในใจเขาไปแล้ว โดยที่ไม่มีใครไปขอโทษ หรือรับผิดชอบเลย เพราะฉะนั้นใช้สติก่อนไลฟ์ก่อนโพสต์ ก่อนแชร์ ว่ามันจะเกิดผลกระทบกับใครบ้าง และไม่เป็นการส่งต่อความรุนแรงซ้ำโดยที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวครับ กรณีที่สอง กรณีที่เราถูกคอมเมนต์หรือถูกวิจารณ์ซะเอง อย่างแรกเลยต้องมีสติ และไม่รีบร้อนที่จะโต้กลับทันที เพราะเวลาที่เกิดเรื่องเชิงลบ โดยที่เราพยายามจะอธิบายให้คนอื่นฟัง มันไม่มีใครพร้อมรับฟังทุกคนครับ แนวทางการแก้ปัญหาอย่างแรกเลยคือ ออกจากโลกโซเชียลมาก่อน อาจจะปิดแอคเขาชั่วคราว เพื่อไม่ต้องรับรู้สื่อเหล่านั้น แล้วลองใช้สติพิจารณาสถานการณ์ พิจารณาอารมณ์ของตนเอง แล้วลองเข้าหาคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้ เมื่อถึงเวลาที่คิดว่าเราพร้อม และสามารถอธิบายได้ เราค่อยกลับเข้าไปใหม่ แล้วถ้าเผชิญหน้าแล้วยังเกิดปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ อย่าลืมว่าเรายังมีสังคมรอบข้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ญาติญาติ ครูบาอาจารย์ เพื่อนๆ ที่จะสามารถช่วยเหลือเราให้คำแนะนำได้อย่างเหมาะสม และหวังดีจริงๆอยู่นะครับ